ต่อไปเราจะทำรายงานยอดขายสินค้าเปรียบเทียบแต่ละเดือน Export เป็น Excel นะคะ เราจะทำงานที่ระบบ Business Intelligence ค่ะ คลิกที่ Business Intelligence นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วให้เข้าที่ระบบขายค่ะ เลือกเมนูวิเคราะห์การขายนะคะ เราจะมาแก้ไขตรงวันที่ตรงนี้นะคะ เป็น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สองห้าห้าสอง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สิบสอง สองห้าห้าสอง ค่ะ เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ เราจะใช้ข้อมูลของบริษัท Crystal Soft นะคะ เป็นข้อมูลตัวอย่างนะคะ ที่ระบบจัดทำให้เรานะคะ ตอนนี้ระบบกำลัง process อยู่นะคะ กรุณารอสักครู่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะได้หน้าต่างของการวิเคราะห์การขายนะคะ ตอนนี้จะมีข้อมูลวันที่นะคะ เราจะไม่ใช้นะคะ ให้เราคลิกซ้ายค้างไว้แล้วลากขึ้นไปปล่อยข้างบนค่ะ แล้วชื่อย่อนะคะ ชื่อย่อสินค้า เราก็ไม่ต้องการนะคะ ให้เราคลิกซ้ายค้างไว้แล้วเอาไปปล่อยด้านบนค่ะ ข้อมูลตัวเลข ข้อมูลหลังหักส่วนลดนะคะ อันนี้เราก็ไม่ใช้ค่ะ เราจะมาเอาออกนะคะ โดยเราจะคลิกด้านบนตรงนี้นะคะ คลิกซ้ายค้างไว้แล้วลากไปปล่อยข้างบนค่ะ จากข้อมูลนะคะ เราจะต้องการข้อมูลเป็นรายเดือนค่ะ เราจะมาคลิกที่ฟิลทางด้านขวามือนะคะ เราจะหาชื่อ field เดือน เราต้องการเป็นเดือนนะคะ เราจะหาชื่อ field เดือนนะคะ เราจะเลือกเดือนวันที่เอกสารนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนด้านล่างตรง Add to นะคะ อันนี้จะเป็น row area ให้เราเปลี่ยนเป็น column area ค่ะ เสร็จแล้วให้มาดับเบิลคลิกที่เดือน ตัวอักษร วันที่ ขอโทษค่ะ ให้เราเข้าที่เดือน ตัวเลขวันที่เอกสารค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้ชื่อเดือนมาแล้วนะคะ เราจะให้ข้อมูลไปโชว์ที่ Excel ค่ะ ให้เรากดที่ Main Menu เลือกตรงกริดนะคะ เลือกที่ Export Document ค่ะ เสร็จแล้วให้เลือกที่ Excel Document ค่ะ เราจะเปลี่ยนชื่อไฟล์ตรงนี้เป็น ศูนย์สอง นะคะ เสร็จแล้วให้กด Save ค่ะ โปรแกรมจะถามว่าเราต้องการเปิดไฟล์ที่ท่าน Export หรือไม่ ให้เราตอบ Yes ค่ะ และนี่คือการวิเคราะห์การขายของบริษัท Crystal Soft Crystal Soft Formula นะคะ นี่คือรายงานขายจริงๆนะคะ เราจะได้หน้าจอแบบนี้ หากเราไม่ต้องการจะทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็กดปิดหน้าจอได้เลยค่ะ ปิดหน้าจอได้เลยนะคะ กด Cancel ค่ะ ถือว่าเราได้บันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ